และระหว่างที่เพื่อนๆกำลังหาวิธีไขรหัสหีบที่สี่อยู่นั้นครับเทพวอร์มก็แอบไปสำรวจหีบใบสุดท้ายกันก่อนเลยครับไปถึงกลุ่มดาวจักรราศีครับคือเลขหนึ่งถึงสิบสองและรหัสสองหลักหลังครับแทนข้างขึ้นข้างแรมของพระจันทร์ก็คือหนึ่งถึงสิบห้าแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็มีความน่าจะเป็นมากถึงหนึ่งร้อยแปดสิบรหัสด้วยกันต้องใช้เวลาในการสุ่มเนี่ยนานน่าดูเลยครับ
ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มดาวจักรราศีที่มันจะเป็นไปได้ทั้งหมดที่จะเปิดของห้าใช่ไหมครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ตัว เทคนิคที่ผมทำต่อหลังจากนั้นก็คือตัดความเป็นไปได้เพิ่มครับเลยตัดเหลือแค่เป็นกลุ่มดาวสัตว์แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น สัตว์ที่น่าจะค่อนข้างที่จะ make sense กับทางวรรณคดีไทย ก็จะเหลือแค่ประมาณสามกลุ่มดาวครับ ก็คือจะมีตัว แมงป่องบ้าง มีสิงโต แล้วก็มีกลุ่มดาวปูครับ ก็จะเหลือแค่สามหมายความว่าคงน่าจะเป็นจะเหลือแค่สี่สิบห้าครับ ผมก็เลยเริ่มเอาความน่าจะเป็นสี่สิบห้านี้มาเดาก่อน และสุดท้ายก็บังเอิญได้คำตอบถูกภายในไม่กี่นาทีครับ
มันเป็นอักษรไทยปะ
เฮ้ยไอ้ไอ้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้สีสีน้ำเงินเปิดแล้ว อ้าว
<laughs>